ฮายมาเล่นเกมโรงเรียนกัน อุ้ยจะทุ่มจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้ามาเล่นเกมอันนี้กัน เออ โหลดใน Google นะ ไม่ได้โหลดใน เอ่อ Play Store นะ ไม่รู้ว่าจำชื่อบ่ได้แล้วก็เลยเรียกแบบนี้กัน ไปดูเนื้อเรื่องกัน เออ คือ บอกคือเราแอบชอบผู้ชายพี่ชายตัวเองเอ้ยงงมาก งงมาก ขนาดพี่ชายแท้ๆของตัวเองยังชอบอีกเหรอ โอ้สภาพ ขอข้ามไปเลยกัน ตอนสุดท้ายนี่คือลำบากมาก ไม่รู้ว่าเรามาเล่นเองกัน นอนโหลดนานโอเค นี่เราต้อง กำจัดหนามหัวใจไปก็คือ ใจ อ๋อ
ตกไปทางนู้นเจอไปนั่งทางนู้น
เออเมื่อชาร์จแบตอยู่
ไม่รู้
ยายนางผมชมพู ชมพูเข้ม เดี๋ยวนะ นางอยู่ไหน นางหาย แต่ว่าอันนี้เพื่อนนางนะ ไม่ใช่นางหัวใจเนี่ยคนนี้ นี่แหละที่ต้องกำจัดอะ นางนิสัยไม่ดีชอบบูลลี่ นางบูลลี่เราด้วย บอกว่าเราหัวแตก ไม่ใช่ เขาด่าอะไรไม่รู้ อยู่ดีๆก็มาพักแล้วหัวเราะใส่ เคยเล่นแล้วก็รู้เลย นางรอเพื่อนอยู่ นางรอเพื่อนรักอยู่ อะไรอะ ห้ามอะไรอะ ห้ามอะไรอะ ห้ามอะไรนี่ ห้ามอะไรนี่ ก็คือนาง มาขอโทษผู้หญิงคนที่ใส่แว่นใส่หูฟังอะ ยังมีหน้ามาขอโทษอีกเลย อย่าไปให้อภัยเลยเธอ เดี๋ยวเขาก็กลับมาแกล้งอีก เราในบทก็บอกว่าเราต้องไปฟัง เอ่อ คนนี้พูดนะ เพื่อนนางอาคาริ รู้ชื่อเลย เคยดูว่านาง นางผมชมพูนั่นนะชื่อว่าอาคาริ คนนี้ก็
ฮัลโหล โอเค
คนนี้ก็ไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ โอเค
ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มี
พรุ่งนี้บอกอยู่นะ พรุ่งนี้ไม่ พรุ่งนี้ไม่อยู่ ไปโรงเรียน
มันบอกว่าดูทีอ่ะ
เพราะว่าต้องต้องว่าไปก่อนแหละถ้าเรายังไม่อยากรู้
อืม บอกว่า นางผม
แต่ไม่จัดออกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ดิ
ยังยังเขาเพิ่งให้มา
นางที่ใส่แว่นใส่หูฟังอ่ะ นาง นางพูดแบบต้องอ่านอ่ะ
อ้าวมันเป็นอันนี้เพิ่งเพิ่งเป็นเดือนนี้เหรอหรือว่า
อืม
หลายเดือน
เพิ่งเป็นเดือน
นางไม่พูดด้วยอ้าว
เดือนนี้เหรอ
ไปแล้ว
เออเดือนนี้แล้วคือเขาอะ เขา แล้วหนูว่าวันศุกร์ว่าต้องเจอ
ผู้ชายคนผมทา
โอ้โห
ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายคนนี้แอบชอบนางอาคาริ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเขาไม่น่าทันเขาเป็นมา เออของเขาเป็นประมาณแบบเกือบสิบวันเลย
ไปแล้ว อุ้ยลืม ลืมหยิบบุหรี่มา
เองมายังเดือนเนี้ย
ก็มัวแต่พูดโอ้ยไม่น่าเลย
ไม่ถึงเดือนหน้าเดือนเดือนเดือนที่แล้ว
คือนางอาคารินางชอบดูดบุหรี่ใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วเขาเขาเป็นตอนต้นเดือน
แล้วเดือนเนี้ย
เดือนนี้มาแล้ว
น่าจะใช่นะ ทุกคนไม่รู้ <laughs> ทุกคนไม่เคยเล่นเราก็เพิ่งเล่น
พี่ทำไมกีฬาสีมันจัดสองวันอะปกติมันจัดแค่วันเดียวไม่ใช่หรอ
ตั้งแต่ ตอนที่เราไปโหลดมา
ไม่แน่ใจอ่ะเออแข่งด้วยหรือเปล่าอะไร
เราก็งงๆเฉยๆก็เลยไปดูคลิปเนาะ
โอ้ ยังไม่ซ้อมเลย
เราก็ต้องมาวางไว้หน้าห้องนี้นะ
อืม
ตีแบดอะ
ที่แบตทำไม
ก็คือบทอะ
ตีแบดตีแบดอะ ที่ครูจะบอกจะสอบอะ
นางอะเวลานางคุยกับ
โอ้ที่สอบอาทิตย์หน้าของหน้าหนน
นางอะ
อ๋อเหรออ้าว
อ่ะ
นางจะพูด
ก็
วันวัน
เสร็จแล้ว
ก็
พฤหัส
แล้วนางก็มาผลักผู้ชายคนนี้
มันเกี่ยวกับเราเหรอ
คือแบบ
ใช่วันพฤหัสสองสองวันเลยไงครูครูครู
โอ้ my god อืม
ครูบอกว่าให้เราไปสอบอาทิตย์หน้าของหน้าแต่ว่าสอบทั้งแบ็คแฮนด์แล้วก็แบบสลับอะสองแบบสองแบบสอบวันเดียวเลย
นาย อย่าไปแอบชอบผู้หญิงคนนี้เลย นางนิสัยไม่ดีแอบชอบคนอื่นเถอะ ไม่อะ
ได้
อาคาริสวย
ฝ้ายส่งดาราศาสตร์ให้หน่อยได้ไหม
หืม แล้วฉันน่ะ
เออลืม
เธอห่วยแตก โอ้ย
เขาเปลี่ยนเบอร์แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเขาส่งให้แล้ว
รอนางพูด พูด
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกเก้าเก้าสี่หนึ่ง
ดู นางผลักผู้ชายคนนี้ โอ้โห แถมหัวเราะด้วย นิสัยไม่ดี
เอาไฟล์
บูลลี่คนอื่น คิดว่าคนอื่นน่ะ
เอาไหนก็ได้ที่ฝ้ายฝ้ายบอก
ไม่เก่งกับเธอหรือไง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถ่ายให้แหละ
ดูเธอดิ
สี่หนึ่งเก้า
เธอจะบอกว่าใครมาทิ้งของดีไปเนี่ย
สี่สี่
โอเคแล้วเราก็ต้องไป และเราต้อง
ของเขามันเป็นหน้า
ขึ้นไปใน
ไม่เขาพิมพ์แบบหน้าเดียวมาให้แบบพิมพ์ไปเรื่อยเลยอะ
ในที่ ชมรมนักแสดงนะ เพื่อไปกำจัดนาง
หน้าเดียวเองของปกติของหนูก็จะปริ้นสองหน้าใช่ป่ะมันจะไม่เปลืองกระดาษแต่เขาพิมพ์สองหน้าไม่เป๊ะเลยพิมพ์หน้าเดียวมาให้อ่ะ
ด้วยการผลักตู้ล็อกเกอร์ แล้วหัวนางก็จะ ขาดเลย ต้องยืนค้างตรงนี้เนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
เนาะ
ใช่ส่งได้เหมือนกัน
อ่า พอมันมีรูปหัวกะโหลกขึ้นมากดค้างเลย อุ้ย มันเห็น แต่ไม่เป็นไร อุ้ย ผู้ชาย ผู้ชายคนที่แอบชอบอาคาริก็เห็นและ เห็นด้วย ไม่ได้การแล้วเราต้องไปหยิบมีด ถ้าเกิดเราจะเอา
อืมลอง
อาคาริอะลงน้ำอะก็ต้องกำจัดผู้ชายคนนั้นก่อนเพราะว่า
ส่งมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผู้ชายคนนั้นอะจะมาเตะเรา เออ
เห็นเห็น
เก็บไปก่อนเดี๋ยวคุณครูเห็น
โอเค
แล้วนางผู้ชายหัวส้มนั้นอยู่ห้องไหนเนี่ย ขอร้องอย่าอยู่ห้องเราเถอะ
ตรวจอีกแล้วสภาพ
โอเค
อ้าว
อยู่ห้องอื่นจ้า
ฮะ
แล้วน่า
ห้องอาคาริแน่นอนสาบาน
โควิดอ่ะแล้วเขาว่ามานั่งใกล้นาเดียเลยวันวันศุกร์อ่ะวัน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 ที่มีเรียนเคมีอ่ะ
นี่ไง นายนายรู้เหรอว่าฉันเป็นฆาตกร
สภาพตรวจยัง
รู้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 
ยัง
หืม
รู้สิ ถ้า
ต้อง
ไม่ตรวจ
เกิดนายรู้นายก็
ตรวจเหรอ
ไม่ตรวจเถอะนั่งติดกันขนาดนั้นอะ
ปิดปากไว้
ก็ยังเชื่อใจเขาหน่อยดี
ถ้าเกิดเราจะไม่อยากให้โดนผู้ชายคนนั้นกำจัดเราก็ต้องไปเข้า
รีบตรวจเถอะ
เองกลัวเขาเองไม่เป็นเพื่อนเขาจริงเหรอเองทำไมต้องกลัวเขาด้วยอ่ะ
ห้องน้ำ เพื่อ ไป
เฮ้ยโควิดนะให้เขาเป็นอีกเหรอ
ล้าง ล้างตัว
พวกเองเป็นรอบเดียวเองเป็นอีกรอบไม่เป็นไรหรอก
แล้วเราจะล้างไงอ่ะในเมื่อผู้ชายคนนั้นไม่อยู่อ่ะ
ปอดไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวตรวจไม่เดี๋ยวตรวจ ใครเชื่อไหมตรวจก็ไม่เป็นไร
เขาเพิ่ง
ไม่ได้
เขาเพิ่งตรวจไป อ๋อน้องขวัญน้องขวัญ
หนึ่งขีดใช่ไหม
ใช่น้องขวัญครูให้ตรวจไงเขาไปตรวจด้วย อ่า
เฮ้ยผู้ชายคนนั้นเห็นอ่ะ
เขากลัวสรุปเขาตรวจมันเป็นขึ้นมาเขาร้องไห้นะมั่นใจมั่นอก
เฮ้ย หนีก่อน
โอ๊ย
มั่นใจมาก
ถ้าติดอะ
โหแล้ววิ่งลงมากอ่ะ
ก็คืออาทิตย์นี้หยุดแค่สามวันเอง
โอ้โหเองกีฬาสีไม่หมดเลย
อุ้ยเฮ้ย อื
เอ้าก็นาเดียไม่
มเตะ
นาเดียนะไม่เอาหยุด
หูเตะหน้าด้วยหูสภาพ
อ๋อเหรอ
หู
เดี๋ยวมีสิทธิ์ให้ ให้เธอ
เตะหน้าด้วย จิบหน้าแทน
จัดเป๋ายังไงอ่ะเอายังใช่ปะ
เฮ้ย ดูดิพี่ชายพี่ชายเดินชนเราโหนิสัยไม่ดี
เขาดูหนังสือแล้วมันไม่เหมือนกัน มันตอบไม่เหมือนกันเขาเลย
ฟ้องแม่แน่
เขียนว่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ก่อนที่เราอ่ะ จะไม่ให้ผู้ชายคนนั้นเห็นว่า เราเปิดสีอ่ะ
โอเค
เขาไม่เคยคิดว่าวันนึงต้องมานอนดึกขนาดนี้ระหว่างที่เองนอนเลย
สีแดง
แล้วทำไมทำไมทำไมอัดเดียวคนเดียวขนาดนั้น
เก็บหน้ามาดูกันว่าเราจะ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาอ่ะ
ทำได้หรือเปล่าบ๊ายบาย
เขากลัว